โอเคครับผม สวัสดีครับ ติดอีกแล้วครับ <laughs> โอ้ย วันนี้มีงานแปดสิบกว่าไร่ ดูฮะหกศูนย์ไอ้หกสองหกศูนย์อยู่นู้น อย่าให้ติดเชียวรถรถเพียบครับรอบเลยรถรถปั่น ดูฮะเหนียวหนึ่ง <laughs> หนาแถบนี้ไม่มีครับ อยู่เลย อย่าเพิ่งติดเด้อคันนู้นนะ ดูฮะ โอ้โหใส่ใบพายมาช่วยไม่ได้นะครับ เอามาอยู่ติดอกเดียวครับ เหนียวด้วย โกโปรอยู่ข้างบนวันนี้พวกเอาโกโปรมา เออ ดึงสักหน่อย จึ๊บ ให้ติดติดเนี่ยครับเหนื่อยโอ้ อันนี้แปลงนี้ยี่สิบสี่ไร่ครับ ลบประกอบลูกพี่โอ้โห อันนู้นเสร็จไปแล้วอันใหญ่ สิบกว่า สิบห้ากว่าสิบห้าสิบหกไร่อันนู้นครับต้องอันใหญ่มาเลือกอันนี้อันเล็กต้องอัน ล่มครับประเทศเนี้ย <laughs> หกสู้ผมไม่กลัวหรอก อย่างบ้างไปชิวเลยเพราะผมเร็วนึงยังตามไม่ทันนะตามโรตีหกสู้ไม่ทันนะ รถเยอะครับ นู่นก็มี อย่าให้ติดเชียว <laughs> โอเคครับเดี๋ยวโตให้ของเนาะ เพราะผมเส้นยาว นะ เหนียว ข้างหน้าดึง หน้าดึงก็ขึ้น ถอยไปก่อน ถอยไปก่อน มันยาว ผมไม่ได้ทำที่เกาะตรงนี้ไว้ ตรงนี้ห้ามนะครับทุกคน ดึงมันคลองได้แต่ค่อยๆดึงนะตรงเนี้ย ผมดึงมันตลอดตรงเนี้ยฮะ ลมน้ำไม่มี เนี่ยคันโอ้โหอยู่เลย น้ำไม่มีช่วยเมื่อน่ะนู้นนะปั้นเลยดูครับแห้งเลยฮะ แห้งแกรก โอเค นอนค่อยๆดึง ปึ๊บ ชึบ แป๊บแป๊บ โยห้าว ดึงขึ้นครับ โอเคโอ้ยเก่งเก่ง ดินเหนียวครับ ดูฮะ รอยเบลอดูโอ้โหล้อเขากลมหมดเลย เดี๋ยวผมจะไปซื้อแบบพายแบบซ้ำงามาใส่ อื้อหือ โอ้โหเหนียวอันนี้ เดี๋ยวเขาแช่น้ำไว้ไง โอเค โอ้ย รถรถปั่นทั่วดีทั่วแทนเลยตอนนี้แถวนี้ ฮะ อันไหนไอ้ตรงนู้นระวังไอ้ที่เขาเอาหน้าเช็ดไว้เดี๋ยวเอาตู้เสียบเอา ฮะ ไหน ก็มาดูดิดินเหนียว ไอ้ต้องให้คันมึงเขาเลย รู้ว่าไปไม่ไหวหยุดนะ เดี๋ยวติดอกนี่คันนี้แต่ไม่ติดหรอก หรือเปล่าไม่รู้เลย ทอดขานออกแล้วครับ หนักโซ่ ฮือมือเดียวแล้วผมอะ เหนียว เปิดตู้ปะล่ะอันเนี้ย งั้นเหนียวตายเลย จึ๊บ เปิดแต่เช้า เพราะว่าจะไม่เปิดนะนะ โดซี่ทะเลาะโดซี่ทะเลาะ <laughs> โอเคครับ ดูฮะ โอ้โห เนี่ยว่าอยู่ข้างบนแข้งนะ ดูครับโอ้โหลอย พอจะไปนู้นจะไปถ้อยตรงนู้นมาไปไม่ไหวต้องเดินหน้าเรียบร้อยเลยอยู่ <coughs> ดูว่ากลมเลยสู้ขนูนไม่ได้อย่างบ้าง เนี่ยไม่มีน้ำเลยครับทุกคน โอเค เดี๋ยวลงคลิปนี้สักคลิปหนึ่ง <laughs> โอเคครับผม